คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะพี่แซมค่ะ
สวัสดีครับสสวัสดีครับ
ค่ะเอ่อวันนี้ขออนุญาตทบทวนเพราะว่าเคยทราบว่าทางคนไทยซึ่งต้องบอกว่าเป็นเด็กๆเยาวชนที่ไปเกิดไปโตอยู่ที่อเมริกาจะมีกิจกรรมมีโครงการที่จะกลับมาเยือนแผ่นดินแม่ใช่ไหมคะในช่วงเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับเรา จะออกเดินทาง ในวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็น กำหนดทั้งหมดประมาณสองอาทิตย์นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็สำหรับในครั้งนี้เราจะไป ทางภาคเหนือ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะเห็นบอกว่าจะไปบริจาค เตรียมเงินที่จะไปบริจาคสถานสงเคราะห์
ใช่ครับ
องค์กรการศึกษาเยอะแยะมากมายตรงนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ก็ ผมได้เมื่อวันที่สิบสามนะฮะ
ค่ะ
เดือนพฤษภาเดือนนี้ที่ผ่านมาเราก็จัดงานทุกๆครั้งที่เราจะเดินทางจัดโครงการเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางผู้ปกครองและกรรมการก็จะหาจัดงาน เพื่อหาเงินรายได้
อืม
ไปมอบให้กับ ที่เราจะไป เยี่ยมโดยเฉพาะเด็กพิการนะครับสถานสงเคราะห์เด็กพิการนะครับซึ่ง
ค่ะอืม ค่ะ
โครงการเยาวชนเนี่ยผมได้ทำมาร่วมสามสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกๆสองปี เราจะเราจะมีครั้งหนึ่งนะครับก็
ค่ะ
ก็จัดมาได้สามปีก็ถือก็นับว่า แบบว่านานนานพอสมควรนะครับ
อืมค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากคณะกรรมการฝ่ายประเทศไทยที่คอยช่วยเหลือหาสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็เห็นบอกว่าจัดกิจกรรมเอ่อกลางคืนแล้วก็เรี่ยรายเงินได้เงินเยอะเลยได้เท่าไหร่อะคะยอดเงิน
เรา
บริจาค
ปัจจุบันนะฮะได้ได้สำหรับ
ค่ะ
ปัจจุบันที่ผมได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด เหรียญ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งระหว่าง ช่วงนี้จะทั้งถึงกับบันเดินทางเนี่ยอาจจะมีผู้ ร่วมบริจาคอีกซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่เราจะไปเนี่ยเราก็จะมีเงินประมาณ
อืม
สองหมื่น เหรียญไปร่วมบริจาค
ค่ะ
ที่ที่ เมืองไทยนะครับซึ่ง
อืม
โดยเฉพาะเมนหลักเนี่ยเราจะไป มอบให้กับมูลนิธิสงเคราะห์ ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการบ้านปากเกร็ดกล่อง
อืม อ๋อค่ะ
นะครับซึ่ง ผมได้ทำมาร่วมสามสิบปีกับเราได้ไปสร้าง สิ่ง แบบว่าสิ่งเป็นหลักเป็นสิ่งต่างๆเนี่ยเยอะแยะนะครับที่ที่สถานนี้
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานพยาบาลนะฮะตึกพยาบาลต่างๆซึ่งเราก็ได้สมทบนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป
อืม ค่ะ
มอบให้กับ มูลนิธิสถาบันราชราชราชานุกูลนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็สำหรับมาเราก็จะให้กับมูลนิธิไทยรัฐ โรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับซึ่งเราประจำ
อ๋อค่ะอืม ค่ะ
แล้วนะครับแล้วก็เราสำหรับเราจะไปจังหวัดไหนซึ่งที่เราจะไปพักที่จังหวัดไหนเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่ผ่านจังหวัดไหนเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยม
อืม
เด็กเด็กพิการที่ในจังหวัดนั้นแล้วก็เราจะมอบเงิน
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งให้ด้วยนี่ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อที่บอกว่าส่วนใหญ่น่าจะมีเงินประมาณสักสองหมื่นเหรียญดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ ก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณสัก
ประมาณผม สองสองหมื่น
สองหมื่นกว่ากว่า
ประมาณสองหมื่นฮะสองหมื่นกว่าๆครับฮะ
อ๋อ ค่ะก็น่าจะตกประมาณสักเจ็ดแสนอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะถ้าเทียบเป็นเงินไทย
ใช่ครับฮะที่จะเป็นเงินไทยเจ็ดแสนแต่ว่า
อืม
ระหว่างที่เราไปบริจาคเนี่ยเราเป็นผู้เริ่มบริจาคก่อนหลังจากนั้นผู้ปกครองเมื่อเห็นแล้วที่ไปด้วยเนี่ยเมื่อเห็นเรามอบอย่างนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ได้ลงขันกันอีกนะฮะซึ่งแต่ละครั้งไปเนี่ย
อืม ก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แต่ละ จะหาเป็นอย่างนั้นตลอดครับฮะ
ค่ะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยเดินทางไม่ใช่เยาวชนอย่างเดียวผู้ปกครองจะเดินทางมาด้วย
ฮะ ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เราอยากจะเราจะนำคณะเข้าไปกราบพระบรมศพรัชกาลที่เก้า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ผู้ปกครอง ผู้ปกครองส่วนมากที่ไม่มีเด็กก็อยากจะร่วมด้วยแล้วก็ เป็นกรณีพิเศษสำหรับครั้งนี้นะครับที่เรารับสำหรับ
อืม ค่ะ
ผู้ปกครองที่ไม่มีเด็กไปด้วย
ไม่มีเด็กแต่ก็อยากจะกลับมาเยือนแผ่นดินแม่ใช่ไหมคะ
แผ่นดินแม่แม่แล้วก็โดยเฉพาะมากราบพระบรมศพ
อืม พระบรมศพด้วย
รัชกาลที่เก้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็ทำเรื่องเสนอไปที่สำนักสำนักพระราชวังเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ รวดเร็วครับตอนนี้ผมรับได้แค่สองร้อยห้าสิบคน
ค่ะเต็มหมดแล้วค่ะ
เต็มไปแล้วนะครับนะเพราะว่า ห้ารถห้าห้าคันรถบัสเนี่ยก็เยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าก็เลยเลยปิดรับสมัครไปแล้วนะครับก็จำนวนประมาณสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืมค่ะ เห็นบอกว่ามาจาก
คนด้วยกัน
ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อาปีนี้พอดีต่างประเทศเนี่ยที่ทางทางยุโรปเมื่อครั้งที่แล้วมาร่วมด้วยปีปีปีนี้เนี่ยเผอิญโรงเรียนเขาปิดไม่ไม่ตรงกับของเรา
อ้าวเหรอคะอ๋อ
ฮะ
ค่ะ
เขาอ่าเขาสามารถจอยได้แค่อาทิตย์อาทิตย์เดียวนั่นเองซึ่งก็ไม่ไม่ตรงเป้าหมายของเราเราจะไปร่วมหมดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยครับปีนี้ก็เลยงด
อ๋อก็จะเป็นคนที่อยู่ในอเมริกาทั้งนั้นเท่านั้นค่ะ
งดฮะ เฉพาะในอเมริกาฮะซึ่ง ครับซึ่งก็มีทั่ว
ค่ะ
มีหลายรัฐนะฮะที่ร่วมเข้ามาครับ
ค่ะ ทั่วประเทศเลย
หลายรัฐนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะเพราะว่า
ผม
ค่ะ
ครับสำหรับรายเงินที่งานที่เราจัดนะฮะเมื่อวันที่สิบสามเนี่ยก็
ค่ะ
ก็ได้คุณศรีวงศ์อาญาสิทธิ์เป็นประธานจัดงานก็มีคนร่วมงานร่วมประมาณสามร้อยคนก็สนุกสนานดีนะครับแล้วก็ได้ไล่ได้เงิน
อืม ค่ะ ค่ะ
รวบรวมมาซึ่ง
อืม
การจัดงานแต่ละครั้งที่ผมจัดเนี่ยที่ทางทางเราจัดเนี่ยจะไม่มีไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ คือคือพอสองยามงานเลิกเนี่ยเราจะสามารถประกาศ
อืม ทันทีเลย
รายได้ได้เท่าไหร่ครับอ่า
ว่าได้เงินเท่าไหร่อย่างคราวนี้ก็คือได้หมื่นห้า
แล้วเท่าไหร่ ห้าหกสามแปดฮะฮะ
หกสามแปดนะคะเพราะฉะนั้น
แปดครับฮะ
กว่าจะถึงวันที่จะมาก็จะเพิ่มอีกเป็นประมาณสักสองหมื่นนะนะคะ
ใช่ครับ ห้าครับฮะร่วมประมาณประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ วันนี้ค่ะ
ก็
พี่แซมพูดถึงเรื่องของ มูลนิธิเด็กพิการในประเทศไทยที่จะมาช่วยเหลือนะคะเพราะว่าคนพิการในประเทศไทยมีจำนวนเยอะมาก
ครับ ใช่ครับฮะ
ค่ะ แล้วก็อย่างของจสร้อยเราเองก็มีโครงการบริจาครถวีลแชร์ให้กับผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุที่ยากไร้ เราเรา
นะฮะครับ
คนที่แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาขอรถเข้ามาเราก็จะแจกรถวีลแชร์ให้
แล้วครับ
ค่ะก็มีแจ้งทุกวัน
แล้ว
ทั่วประเทศเลยค่ะ
อ๋อ ฮะอย่างนี้ดีนะครับแต่ยังไงที่เบื่อมีเราได้ร่วมร่วมร่วมกันนะฮะร่วมกับทางเพราะเราสามารถเพราะตอนนี้นะฮะมีคน
ค่ะ
ที่ผมจะขนรถวีลแชร์ไปเนี่ยกำลังขออนุญาตจาก สายการบินทุกทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
มีการบินไทยมีการบินไทยเนี่ยบินแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะฮะเขายกเลิกไปแล้ว
ค่ะ อืมใช่เขายกเลิกค่ะ
พอดีฮะทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยผมจะมีวีลแชร์เนี่ยติดตัวไปมาสามสี่ตัว
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะคนบริจาคให้ผม
อืม
แต่คราวนี้เราเราไม่มีการบินไทยก็เลยมีการลำบากเรื่องการขนขนส่งนะครับ
อืม ค่ะอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถซื้อได้บริจาคเป็นเงินแล้วก็เอาเงินไปซื้อ
อ๋อฮะเพราะที่นี่มีเยอะฮะคนคนผู้สูงอายุที่คน
ค่ะ คนใช้แล้วแล้วเขาไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะโอ้ดีจัง
ใช่แล้วครับหาไม่ได้ใช้ครับเยอะมากครับเยอะมากครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพอแบบว่าอ่าเพราะที่นี่นะฮะการดูแลรักษาเนี่ยเขาจะพออายุผู้สูงอายุเนี่ยเวลาทางได้อ่าขอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
request เรื่องวีลแชร์เนี่ย
อืม
เขาจะ automatic ให้ให้ให้เลยให้แล้วเขาเขาไม่ต้องเผื่อ
หมายถึงภาครัฐให้เลยเหรอคะภาครัฐให้ให้วีลแชร์
ฮะฮะ ถ้าเผื่อฮะถ้าเผื่ออายุหกสิบห้าไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปขอ Medicare นะฮะมี Medicare เนี่ยเวลาหมอเขาสั่งเนี่ยว่าบุคคลผู้นี้จะต้องอ่าใช้วีลแชร์
ค่ะ อืม
เขาก็ให้ฮะให้มา
อ๋อค่ะ
ฮะฮะ แล้วพอใช้ไปได้ไม่บางใช้ไม่ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่อยากใช้เพราะว่าอย่างมันมันมันแบบบางคนไทยบางคนเนี่ยอายุสูงอายุก็จริงแต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่
อืม อืม
เขาก็เก็บเก็บไว้เก็บไว้จนทั้งเนี่ยตอนนี้ผมอยู่อยู่ที่บ้านผมเนี่ยสามสี่สี่วีลแชร์แล้วที่ผมต้องพยายามช่วยขนไทยเข้ามามาให้
เอาละค่ะ <laughs> เอ
บอกเขาไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ใช้ครับนะก็มีฮะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องการการไปอ่าเพราะว่าราคาที่เมืองไทยเนี่ยกับที่นี่มันวีลแชร์นี่ผมไม่ทราบว่าต่างกันขนาดไหนนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
แต่ว่าที่นี่เยอะครับที่นี่เยอะที่นี่วีลแชร์ที่ว่าเขาเลิกใช้แล้วนะครับมีฮะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะของของทางจสร้อยเราทำก็ตกคันละสามพันบาทนะคะที่เราบริจาคให้กับผู้พิการผู้สูงอายุอืม
สามพันบาทนะฮะโอ้ก็ถูกก็ก็ก็ถูกนะครับสามพันบาท
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างนี้ดีครับดีเรา
อืม
เราจะจะได้ร่วมมือกันเพราะเรา
อืม
เมื่อเราส่งไม่ได้ผมอาจจะส่งเป็นอ่าทรัพย์อ่าเงินไปบริจาคได้เลยนะครับดีเลยครับดีเลยครับ
ค่ะ โอ้ ต้องขอบพระคุณแทนผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ฮะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องของคนพิการแล้วก็คนสูงอายุใน
ครับ
อเมริกาเนี่ยเขามีสวัสดิการยังไงเขาดูแลยังไงคะดีขนาดไหนยังไงคะ
ก็ ก่อนอื่นนะฮะคือพูดถึงเนี่ยที่ ที่เขาดูแลโดยเฉพาะอย่างที่ สำหรับคนพิการก่อนนะฮะเอาคนผู้สูงอายุหรือคนพิการไม่ว่าสูงอายุหรืออายุน้อย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ นะครับนะฮะก็คือ เขาจะมีการคือหนึ่งเขาจะออกแบบว่าที่จอดรถอย่างนี้ดีกว่าที่จอดรถนะครับ
อืม เขาต้องให้ลงทะเบียนก่อนใช่ไหมคะต้องไปลงทะเบียนเป็นผู้พิการ
อ่าเราต้องสมัครครับหรือคือ ผู้พิการนี่คือต้องอขอใบหมอคือไปสมัครที่ที่อ่าเขาเรียกว่าเกาะอ่า
ค่ะ
ดี เอ็ม วี นี่เหมือนกับที่เมืองไทยนี่ก็เทียบเข้ากับ กองทะเบียนรถใช่ไหมฮะกองทะเบียนรถนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ไปขอ application form จากเขาแล้วก็เราก็ไปให้หมอ ของเราเนี่ย
ค่ะ
เซ็นรับรองว่า
อ่า
เราต้องการคนนี้ออกใบรับรอง
ออกใบรับรองค่ะ อืม
ว่าขออนุญาต
ค่ะ
ที่จะที่จอดรถที่จะมีทุกแห่งทั่วอเมริกาเลยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าคนไหนถ้าเผื่อว่ายิ่งตอนนี้นะฮะปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ที่ในแคลิฟอร์เนียเองเนี่ยมีคนไป ไปเอาคนอื่นมาใช้แต่ต้องตัวเองนะครับต้องออกชื่อตัวเองว่าเป็นใบเนี้ย
อืม
ใบอันเนี้ยเป็นของตัวคนนี้แต่ว่าคนอื่นไปใช้เนี่ยแล้วไปจอด
ค่ะ เออ
นะฮะโดนปรับสมัยก่อนนี่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้พันหนึ่งพันเหรียญนะครับถ้าไปจอดโดยที่ว่าเอาไอ้ใบเนี่ยคนอื่นมาใช้
อ๋อ
ถ้าตำรวจจับปุ๊บเนี่ยหนึ่งพันเหรียญ
เออโดนปรับเลยค่ะ
นะครับ ถ้าโดนปรับเลยครับ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยแรงมากนะครับแล้วก็ทุกแห่งเนี่ยเขา
อืม
require หมดเลยทุกสถานที่ที่เป็นบริษัทห้างต่างๆเนี่ยทุกคนต้องมี
ค่ะ ค่ะ เป็นกฎหมาย
space สำหรับนะฮะเป็นกฎหมายก็เลยครับที่จะทาง
ค่ะ
จะออกว่าต้องมี space สำหรับแฮนดิแคป
อืม
ขีด parking และขีด
ค่ะ
spot ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่า
อ่าแล้วคือจะต้องให้คนพิการจริงๆจอดไม่ใช่คนปกติไปจอดเพราะมองว่าคนพิการยังไม่มาจอดก็เลยขอจอดอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
ขนาดใหญ่ ไม่ได้ครับโดนหน้าไม่ได้ครับถ้าว่าโดนใบสั่งตำรวจก็มีคนไปแจ้งนะหรือไม่มีคนถ่ายรูปไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่ที่กองทะเบียนแล้วก็สักอ่าไม่เท่าไหร่ก็จดหมายจะมา
อื ม
มาที่บ้านที่เจ้าของทะเบียนรถคันนั้นไปจอด
ค่ะ ค่ะอ่า
นะฮะ พอแล้วก็ยิ่งแคลิฟอร์เนียนี่ตอนนี้กฎหมายแรงมากอย่างต่ำสมัยก่อนนี่ร้อยสองร้อยเหรียญปรับเดี๋ยวนี้นะฮะ
อ๋อ กลายเป็นพัน
หนึ่งพันเหรียญอ่าหนึ่งพันเหรียญนะ
อืม ค่ะ
ก็เลย
<laughs>
ก็เลยเด็กนี่นี่คือเป็นสิ่งที่
อืม
อ่าแบบว่าเขาเขา คอยดูแลนะครับเรื่องของคนพิการนะครับ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อันนี้เรื่องของที่จอดรถนะคะ
อ่าที่จอดรถดีก็ให้นะครับ
และ อื่นๆ อื่นๆนะคะพี่แซมคะ
อย่างอ่าอย่างอื่นอย่างเช่นอ่าผู้ที่พูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยแล้วเนี่ยนะฮะพออายุหกสิบห้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรุ่นรุ่นรุ่นผมเนี่ย อ่าเขาเริ่มหกสิบห้ารุ่นต่อไปเนี่ยเป็นหกสิบหกหรือหกสิบเจ็ด
อ๋อ
นะครับถึงจะมีสิทธิ์
ค่ะ อ่า
ขอ Medicare นะครับ
ค่ะ
ขอเงินจากรัฐบาลเลี้ยงนะครับ
อืม
การขอเงินจากรัฐบาลเลี้ยงเนี่ยซึ่งจะมีสองสองแบบด้วยกันคือ คนที่ทำงานและเสียภาษีให้เขา
ค่ะ
นะฮะอันนี้เขาจะ calculate จากว่า คุณทำงานกี่ปีมาแล้วแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่
อืม ค่ะเสียภาษีไปเท่าไหร่
นะครับเสียภาษีเท่าไหร่นะฮะก็จะให้มานะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เคยทำงานเลยนะครับ แต่ว่าไปเคลมว่าฉันอายุหกสิบห้าแล้วนี่ต้องการเงินช่วยเหลือ
อ่า ค่ะ
นะครับแต่ต้องเป็น ยู เอส citizen นะต้องเป็น
อืม
ยู เอส citizen นะฮะไปเคลม
ค่ะ
เขาอาจจะได้เริ่มจาก หกร้อยห้าสิบเหรียญก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับ หกร้อยห้าสิบเหรียญแต่ว่า
อืมต่อเดือนนะคะ
มันแล้วแต่ฮะต่อเดือนครับสำหรับผู้สูงอายุนะคนที่ไม่เคยทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากหกร้อยห้าสิบเหรียญแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยก็จะมา
ขยับให้
ดูว่า
ค่ะ
ขยับให้ฮะว่าค่าใช้จ่ายแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะขอว่าฉัน
อืม
ไม่มี ค่าขอค่าเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มในการเช่าบ้านหรืออะไรเนี่ย
อืม
เขาก็ให้นะฮะ
อ๋อค่ะ
บางคนได้ถึงถึงถึงแปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยเหรียญ
อ๋อ ค่ะ
ก็มีนะครับอันนี้
อ่ะอันนี้คือผู้สูงอายุซึ่งเขาก็จัดอยู่ในกลุ่มของคนพิการด้วยล่ะค่ะ
เขาเราเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเราสูงอายุเราเราสามารถที่จะพอ
ค่ะ
อ่าไม่อ่าไปขอ apply นะฮะว่าเขาเป็นขอ
ค่ะ
Medicare
อ่า
Medicare เนี่ยสำหรับคนที่ว่าป่วยหรือว่าอ่าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอาจจะพิการ อ่าเดินได้บ้างเดินได้
อืม
ได้แต่ว่าร่างกายไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะฮะ
อืมอืมค่ะ
เราไปขอเขาก็ให้
ค่ะ
Medicare มา Medicare เนี่ยเขาก็จะให้ค่ารักษาอีกฮะเป็นค่ารักษามีบัตรค่ารักษาไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้เราเราสำหรับ ผู้ที่ทำงานนะมีอีกสองอย่างเหมือนกันคือสำหรับผู้ที่ทำงานเสียภาษีนะครับ
ค่ะ
แล้วได้เงินมาแล้วก็ได้เงินจากที่รัฐบาลให้ ในในฐาน ในฐานะที่ ทำงานเสียภาษีมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าเราก็ไปขอ Medicare หลังจากหกสิบห้าแล้ว
อืม
แล้วรัฐบาลก็จ่าย จะหัก ค่าสำหรับค่าเขาจะมีสองเลเวลอีกอันหนึ่งคือรัฐบาลจ่าย จ่ายค่า Medicare แต่บางอย่างเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถจ่ายได้แล้วก็ต้องซื้อ insurance ต่างหาก
อ๋ออืม
เพื่อ cover ซึ่งซึ่งเราไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลอันนี้เนี่ยที่จะเสียเนี่ยคือรัฐบาลเราต้องเสียให้กับรัฐบาลเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญต่อเดือน
เป็นค่าอะไรคะ
นะครับ ค่าค่าซื้อ insurance อีก
อ๋อซื้อ insurance กับรัฐบาล
อันหนึ่งเพื่อสำหรับ ฮะรัฐบาลเพื่อสำหรับไม่ต้องเราไปเราไปเข้าที่ไหนไม่ต้องเสียเงินเลย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับ อันร้อยสี่สิบหมายความว่าคนนี่สำหรับผู้ที่ทำงานเสียเสียภาษีมาแล้วก็ทางรัฐบาลจ่ายคืนมาหลังจากหกสิบห้าแล้วเนี่ย ตัวยกตัวอย่างผมเนี่ยผมได้ รัฐบาลจ่ายคืนมาให้ผมเนี่ยได้เดือนละ สามพันห้าร้อย
อือหือ
นะฮะ
ค่ะ
สามพันห้าร้อยต่อเดือนสำหรับที่ที่ผมทำงานมาแล้ว
โอ้โหค่ะแล้วแล้วแล้วพี่แซมได้รับหกร้อยห้าสิบไหมคะไม่ได้รับ
สามพันห้าร้อย ต่อเดือน ไม่ฮะไม่เกี่ยวนี่นี่สำหรับนี่ไม่ฮะนี่สำหรับไม่ไม่เกี่ยวกับเราเพราะผมทำงานเสียภาษี
อันนี้ไม่เกี่ยวละ อ๋อ อ๋อพอทำงานเสียภาษีจะได้ในหลักในเรทนี้ส่วน
ผมได้ นะ แล้วแต่ในเรทฮะ
ค่ะ
จากจากพันหนึ่งพันสองแล้วแต่ทำงานช่วงผมทำงานสึก
อืม แล้วแต่ว่าเสียภาษีเยอะหรือว่าน้อย
เยอะหรือน้อยอ่าเสร็จแล้วเนี่ยผมได้ได้สามพันห้าแต่ว่าเขาจะหักร้อยสี่สิบเหรียญ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
สำหรับค่า insurance อีกอันหนึ่งเพื่อผมจะไม่ไม่ต้องเสียอะไรเลยไปเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
นี่สำหรับคนที่เสียภาษี
อืม
นะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เคยเสียภาษีเลย
ค่ะ
อย่างอย่าง พ่อแม่ของ ยู เอส Citizen ที่เขามาโอนไปเรียบร้อยแล้วเขาโอนให้พ่อแม่ตามมาเนี่ย
ค่ะ
พอพ่อแม่เป็น Citizen แล้ว แล้วก็ไปเคลมนะครับเป็นประชากรของเขาแล้ว
ค่ะ อ่าก็ได้หกร้อยห้าสิบ
ไม่เคยทำงานเลย
ค่ะ
ได้เริ่มจากหกร้อยห้าสิบ
อ่า
นะแต่ว่า
ค่ะ
ค่า insurance นี้ไม่ต้องเสีย
อ๋อเหรอคะ
ทางรัฐบาลไม่ต้องเสียเลยเพราะเขาถึงถือหักร้อยร้อยสี่สิบเขาก็ไม่มีเงิน
ก็ไม่เหลืออะไรอ๋อ
ถ้าไม่เหลือแล้วฮะ
ค่ะ
คืออัตโนมัติได้เลยคือไม่ต้องเสียอะไรเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะอันนี้อันนี้คือคือแบบที่กับ
แล้วแล้ว แล้วค่ารักษาไอการรักษาพยาบาลมันจะเหมือนกันไหมคะระหว่างคนที่เสียกับคนไม่เสีย
เหมือนกันฮะเหมือนกันครับ เหมือนกันครับไปเขาจะให้เขาจะเลือกเลือก insurance
อ๋อ
ให้เลยเขาจะมีพอถึงอ่าเดือนอ่าเดือนมากเดือนตุลานะฮะปลายเดือนตุลาเนี่ย
อืม ค่ะ
จะให้ ทุกคนเนี่ย อ่าเลือกเอาว่า จะต้องการ อ่า insurance ของบริษัทไหน
อืม
ก็จะมีการโฆษณาเยอะแยะเลยฮะส่งมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เราแล้วแต่เราเลือกนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับอย่างคนที่เสียภาษี ประจำเนี่ยเสียภาษีที่ทำงานมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
สาก็เลือกไป
อืม
ก็แล้วแต่เรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่ไม่เคยเสียภาษีเลยแล้วก็ได้เงินมาประมาณหกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เลือกได้
อืมค่ะ
ฮะเลือกได้ว่าแต่เขาจะให้น้อยหน่อยหนึ่งให้ให้บริษัทที่เลือกเนี่ยสามสี่บริษัท
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับ
มีช้อยน้อย
ซึ่งทุกคนเนี่ย
น้อยหน่อยค่ะ
น้อยฮะ ทุกคนเนี่ยภายในเดือนวันที่สิ้นเดือนตุลาเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะเอาอะไรต้องแจ้งให้กับ
อืม
อ่า อ่าเขาเรียกว่ารัฐบาลทราบว่าเราต้องการเลือก
ค่ะ อ่า
เลือกบริษัทนี้
ค่ะ
ตุลานะฮะตอนนี้ระหว่างเดือนอ่ากันยาเนี่ยโฆษณามาเยอะเลยครับโฆษณาของบริษัท
อ่า ค่ะ
insurance เนี่ยส่งมาให้เรา
อ๋อ ค่ะ
เพื่อ เพื่อเราจะเลือกเอาว่าเราจะชอบบริษัทไหน
อ่า ค่ะแต่ราคาเท่ากันคือร้อยสี่สิบเหรียญต่อเดือนอ๋อค่ะ
นะครับ ร้อยสี่สิบสำหรับฮะสำหรับคนที่ทำงานเสียภาษีส่วนคนที่ไม่ได้งานเสียภาษีนี่ก็ไม่ต้องเสียอะไรเพียงแต่เลือกว่าอยู่ต้องการบริษัทไหนที่เขาสามารถ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
cover เราได้
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะอันนี้ในกลุ่มของ ผู้สูงอายุนะคะคราวนี้เรากลับมาโฟกัสที่คนพิการเนี่ยค่ะพี่แซมคะเขามีกฎหมายเอ่อ คุ้มครองเช่นเรื่องของต้องรับเข้าทำงานต้องมีสัดส่วนอะไรต้องรับคือทุกบริษัทต้องรับคนพิการเข้าทำงานอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับอ่าฮะถูกต้องครับถูกต้องฮะเพราะว่าเขาจะต้องมีทุกบริษัทอย่างอย่างที่ผมบริษัทผมที่ทำเนี่ยก็จะเขียนก็จะบอกไว้เลยเวลาผมจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับสมัครคนงานเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีไม่มีการถามนะเวลา interview สัมภาษณ์เขาเนี่ย
ค่ะ
คุณจะไม่มีสิทธิ์ถามเลยว่าคุณ มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยเราถามไม่ได้
อ๋อ
นะฮะทุกอย่างนี้เขาจะมีกฎเกณฑ์
ค่ะ
เพราะพวกนี้เขาสามารถ ฟ้องเรากลับได้ถ้าเผื่อเราไม่รับไม่รับเขาหาว่าเรากีดกันเขาครับ
อืมค่ะ
เขาจะมีเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะอย่างบริษัทเนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์จะต้องเป็นผู้หญิง กี่เปอร์เซ็นต์ต้องเป็น ผู้ที่พิการ
อืม
นะฮะอันนี้
ค่ะ
คราววันนี้เขาจะบอกมาให้เราเป็น guideline ของทาง manager แต่ละแต่ละแผนกที่จะ
อืม
รับสมัครคนงาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่แต่เขาก็ต้องมีความสามารถในการทำงานด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ ใช่ครับเราต้องดูด้วยทุกอย่างนะฮะฮะฮะที่ที่ว่าที่เราว่าเราต้อง
ตาม job description ของเรา
require สมมุติว่าเราสเราเขา เขาสมัครมาเนี่ยเขาจะต้องแจ้งเราเขาเราว่า เขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรได้บ้างและตรงกับที่
อืม
งานของเราที่จะเปิดรับสมัครหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เขาเขาเขาต้อง require เลยครับทุกแห่งครับอันนี้ทั่วทั่วอเมริกานะฮะทั่วอเมริกา
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็คือจะไม่สามารถไประบุเลยว่าจะต้องเอ่อครบสามสิบสองหรือว่าต้องเป็นเพศชายเป็นเพศหญิงอะไรไม่ได้
ครับ มันไม่ครับไม่ได้เลยเพราะว่าฮะโดยเฉพาะการสัมภาษณ์อย่างผมเนี่ยผมผมเป็น
ต้องเปิดกว้างเลย
manager มาสัมภาษณ์คนงานเนี่ยเขาจะมีกฎไว้เลยทาง เอช อาร์ ทาง แผนก personnel เนี่ย เขาจะให้หลักเกณฑ์ไว้เลยการสัมภาษณ์เป็นข้อๆเลยว่าข้อไหนที่ไม่ควรถาม
อืม
ถามไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
นะฮะอันนี้มันมีรายละเอียดเลยครับฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้
แล้วแล้วคนพิการเนี่ยเขารักษาพยาบาลนี่คือฟรีทั้งหมดเลยไหมคะ
อ่าอ่าส่วนมากนี่ครับจะฟรีนะฮะส่วนมากเนี่ยจะฟรีไปที่
อืม
County County Hospital เข้าโรงพยาบาลของรัฐบาลนะฮะโรงพยาบาลรัฐบาลนี่เข้าได้ได้ได้ฟรีหมดเลยนะฮะเข้าปฏิเสธไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วมีเบี้ยคนพิการด้วยไหมคะต้องมีจ่ายให้เหมือนเบี้ยผู้สูงอายุอย่างนั้นไหมคะ
นะ อ่าอ่าถ้าเผื่อเขามี specialist เขาจะต้องคือแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าแผนกที่ว่าคอยช่วยเหลือสำหรับคนพิการที่มารักษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางบุคคลผู้ดีเขาจะเป็นคนจัดการที่ว่าผู้อันนี้จะต้องอ่า ต้องการอะไรบ้างนะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ย เขาต้องการอะไรบ้าง นะครับอย่างเช่น คนบุคคลผู้นี้ต้องการพยาบาลไปดูแลนะฮะ วันอาทิตย์หนึ่งกี่วันกี่วันหรือเขาต้องการที่
อืม
จะต้องดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
นะฮะบุคคลผู้นี้เขาจะเป็นคนเขียนเขียนรายรายการต่างๆแล้วก็ submit ไปที่เสนอไปที่รัฐบาลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเขาถ้าว่าเขา ตกลง approve เนี่ยเขาก็จะจัดการให้นะฮะบางคนเนี่ยบางคนเนี่ย
อ๋อ
พ่อแม่เนี่ยต้อง take care take care หรือว่า อย่างเช่นไม่เป็นขนแขนหักคือขาไม่แยบคือทำอะไรไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเขาต้องการต้องจ้าง คนมาดูแล
ค่ะ
บุคคลผู้นี้นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยพ่อแม่เนี่ยของของเด็กนะ หรืออ่าลูกหลานของของผู้ใหญ่เนี่ยสามารถไปบอกรัฐบาลได้ว่า ฉันจะเป็นผู้ดูแลเอง นะครับผู้ดูแลเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วรัฐบาลจะจ่ายเงินเงินเดือนให้กับ
อ๋อ
คนคนนี้เป็นผู้ดูแลแทนที่จะไปจ่ายจ้างคนข้างนอกมา
อืม ค่ะ
ก็ให้พ่อแม่นะฮะ
ค่ะ
หรือลูกหรือหรือลูกเป็นผู้ดูแลแทน
อ๋อ
แต่รัฐบาลก็จ่ายเงินให้เขาครับจ่ายเงินให้เขาแล้วตามอัตราอัตราที่แต่ละเมืองแต่ละสถานที่ซึ่งราคาจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ก็ยังยังมีตัวอย่างเนี่ย พ่อ พ่อพ่อพ่อแม่ไม่สบายแม่ไม่สบายเนี่ยต้อง มีการ รักษาดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะลูก ลูกสาวก็เป็นคนดูแลแม่รัฐบาลก็จ่ายให้เดือนละพันกว่าเหรียญ
อืม อ๋อ
สำหรับดูแลแม่
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นค่า ได้เป็นค่าอะไรนะเป็นรายได้เข้ามาอีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็เขาจะดูแล
ค่ะอันนี้เป็นสวัสดิการของภาครัฐที่ดูแล
อาสวัสดิการ ฮะฮะใช่ครับ
อืมค่ะ
นะฮะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วพวกอารยสถาปัตย์แบบสถานที่อะไรต้องเอื้อให้กับคนพิการ
ใช่ครับสัญญาณต้องมี
เป็นกฎหมายเหมือนกันค่ะ
กฎหมายเหมือนกันฮะต้องดูแลแบบว่า
อืม
พอเข้าไป เราจะไปที่ไหนก็ปั๊บเนี่ยเขาจะขอดูก่อนว่า เป็นผู้พิการเนี่ยเขาจะให้เราเข้าไปก่อน
อืม
นะฮะก็อย่างอย่างเวลา ขึ้นเครื่องบินนะฮะขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยเขาจะให้ให้ให้
ค่ะ ใช่ ให้ผู้พิการ
ให้ผู้พิการเข้าไปก่อนนะฮะแต่ออกที่หลัง
อืม
ออกที่หลังเข้าไปก่อนออกที่หลังเพราะว่าเขาคอยให้ให้คนมาช่วยเข็นออกมาก็ให้คนที่ออกได้ก่อนอันนี้อันนี้ปีคือผมว่าตอนนี้เริ่มเป็นระบบสากลไปแล้วนะฮะทั่ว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 โลกจะเริ่มนะฮะแต่ก็ยัง
อืม ค่ะ อืมใช่
ยังยังบางอย่างที่ทางประเทศไทยนี่ก็ยังไม่ยัง parking handicap เนี่ยผมว่า
เออเป็นปัญหามากค่ะพี่แซมคะเพราะว่ามีจริงแต่ปรากฏว่าคนไม่พิการเนี่ย
ควรจะมี ฮะฮะ
ไปจอดทับ
ไปใช้ใช่ไหมฮะใช่ครับผมเห็นที่สนามบินผมในสนามบินว่าเต็มหมดเลยไม่เห็นมีตามหลักเขาควรจะ
ใช่ ค่ะ
ทางรัฐบาลไทยอาจจะ แบบเอาแบบทางต่างประเทศว่าต้องมีไอ้บัตร
อืม
ติดรถว่าเป็นคนพิการนะฮะไม่ใช่ว่าพอเห็นคนพิการก็ไปจอดหรือคนคือทาง
อืม ค่ะ
มันมันต้องมีกฎหมายนะอันนี้ต้องมีกฎหมายเข้ามาซึ่งซึ่งก็กฎหมาย
อืม อืม
ที่ออกนี่ก็ทางอเมริกาก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบปีกว่าจะสำเร็จนะต้องใช้เวลาต้องกฎหมายเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีการ
โอ้ โอ้ค่ะ
ออกกฎหมายออกกฎหมายแล้วก็ต้องเข้า รัฐบาล ว่า ตกลงไหมอะไรพวกนี้มันมันต้องใช้เวลานะฮะต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานาน
อืม ค่ะ
ก็อันนี้อันนี้ก็กว่าจะจะได้เป็นอย่างนี้ก็ใช้เวลาครับอันนี้ท่านี้มันต้องใช้เวลาแต่ว่าเมืองไทยควรจะเริ่มเริ่มออกกฎหมายซะก่อนแล้วก็
ใช้เวลา ค่ะ อืม
ส่งไปให้สภารับรองก็ผมว่าคงจะไม่ไม่ไม่เกินความจริงขึ้นไปนะครับ
อืมค่ะ <laughs> ต้องต้องใช้จิตสำนึกด้วยนะใครที่ไปจอดทับที่ของคนพิการเนี่ยมันต้องมีจิตสำนึกอะว่าตัวเองไปแย่งสิทธิ์ของเขา
มัน ผมว่านะฮะต้องให้ตำรวจออกไปสั่งเลยครับที่นี่เหมือนกันนะฮะตำรวจออกไปสั่งให้ไปสั่งไปเลยแล้วก็ไม่มีการที่จะงดเลยว่าคือเราต้องออกกฎหมายแรงหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
อ่าอเมริกันเหมือนกันครับสมัยก่อนนี่ออกไม่กฎหมายไม่กี่ตังค์ครับคนก็ไปจอดยอมเสีย
อืมเอายอมเสียตังค์
นะฮะโดยเพราะยอมเสียเงินฮะเพราะว่า
ค่ะ
บางคนอย่างอย่างอย่างสมมุติใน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  downtown ของ แอล เอ เนี่ย คนที่ทำนี่คือพวก lawyer ส่วนมาก
ค่ะ
พอเวลาเขาจะขึ้นไปเขาไปหาที่จอดเนี่ยเขาไม่ทันเข้าไปทำคดีเขาไปจอดที่แคบไปเลย
อ่า
แล้วก็ออกมาได้ใบสั่งเสียไปจอมจางยี่สิบสามสิบเหรียญก็ไม่เป็นไรครับ
ยอมจ่ายตังค์ อ่า ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นพันแล้วก็จะยึดด้วยฮะเป็นพันนี่ฮะแล้วก็จอด
เจอพันหนึ่งนี่ไม่ยอมอ๋อยึดด้วยค่ะ
เดี๋ยวฮะถ้าเผื่อว่าสามครั้งเนี่ยจะจะต้องยึดแล้วยึดยึดฮะยึดไป
อืม
คืออันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นคือมันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
อืม ต้อง ต้องต้องแรงกฎหมายต้องแรง
ใช่ต้องแรงด้วยครับต้องแรงด้วยครับอ่า
<laughs> ค่ะ ค่ะนะคะน่าสนใจนะคะก็ก็หวังว่าในอนาคตเราคงไม่ต้องใช้ขนาด ยี่สิบ ปีนะ <laughs> หวังว่าจะจะได้ผลค่ะ
นะฮะใช่ฮะ คือ ฮะตอนนี้มันคือต้องเราต่อกฎหมายต้องต้องหนักด้วยไม่หนักก็คนก็ถือโอกาสช่างมาเถอะไม่กี่ตังค์อ่าอันนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะคนอเมริกันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นฮะเป็นครับเป็นเพราะว่าสมัยใหม่เนี่ยโดยเฉพาะที่ที่นักกฎหมายนะครับเป็นคนที่
ค่ะ
ที่เป็นคนทำก่อน เพราะ
<laughs>
แต่ว่าตอนหลังนี่ก็เป็นคนออกกฎหมายเอง
เออ
นะมันก็ดีอย่างฮะก็ทำฮะอันนี้ก็คือต้องต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆกว่าจะได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่นานครับเพราะว่าเมื่อเมื่อทุกคนรู้เรื่องว่าได้เห็นแล้วนะเห็นไปแล้วส่วนมากเนี่ยคนไปต่างประเทศกันเยอะก็เห็น
อืม ค่ะ
เห็นว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็อาจจะเร็วขึ้นครับอาจจะเร็วขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ นะคะต้องขอบพระคุณมากค่ะพี่แซมคะที่กรุณาเข้ามาเล่าให้ฟังนะคะค่ะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
อ่า อ่าแล้วยังไงก็คงจะเจอกันอ่าเดือนกรกฎานะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> นะครับ ครับฮะสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะคะก็เป็นเรื่องราวคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปที่น่าสนใจมากๆนะคะเรื่องของสิทธิของคนพิการในอเมริกานะคะซึ่งในบ้านเราก็ควรจะต้องมีสิทธิให้กับคนพิการในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป